พี่หมีสวัสดีครับก่อนรับชมวิดีโอรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ แอมบาซ่าเหรอชื่ออะไรของท่านข้าไม่เคยได้ยิน หาข้ออ้างไร้แก่นสารเพื่อจะปฏิเสธยาที่ท่านนักบุญหญิงประทานให้ละสิไม่ว่า ยังทำตัวต่ำช้ากันอยู่อีกถึงพวกเขาจะทำให้หลบออกมาได้อย่างสบายๆก็เถอะ ในชาติก่อนพวกบาทหลวงมักจะใจร้อนเสมอที่รังแกข้าไม่ได้ อยู่ไปอยู่มาก็มีวันที่พวกบาทหลวงมีประโยชน์ขึ้นมาเหมือนกันแฮะ นักบุญหญิงโซเซฟีนา ผู้คนต่างกล่าวขานกันว่านางเป็นนักบุญหญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ในวันแรกนางเข้ารับตำแหน่งนักบุญหญิงด้วยวัยเพียงสิบห้าปีนางได้รับพยากรณ์แห่งองค์เทพีซึ่งหลายปีจะมีมาสักครั้ง หลังจากพยากรณ์ครั้งแรกแน่นอนว่าโซฟีน่าได้รับความสนใจจากทั่วทุกสารทิศ แต่ถ้าว่าปัญหามันอยู่ที่เนื้อหาของพยากรณ์ต่างหาก เหตุการณ์ที่จักรพรรดิอันเกรียงไกรอ่อนแอลงทั้งหมดเป็นเพราะแคว้นเจนอสค่ะลูกหลานมังกรชั่วช้ากำลังกีดขวางทางเจริญของพวกเรา วิธีทวงเกียรติยศของเราคืนมามีทางเดียว องค์ทีพีตรัสไว้ว่าต้องเด็ดปีกของพวกมันทิ้งเสีย ก่อนที่จะมีคำพยากรณ์นั้นจักรพรรดิและเจนอสเคยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ในฐานะที่เป็นบ้านเรือนใกล้เคียงแม้จะมีข้อพิพาทระหว่างกันบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติหากไม่นับว่าข้อพิพาทเล็กๆน้อยๆการมาค้าขายระหว่างสองประเทศถือว่ารุ่งเรืองเฟื่องฟู ทว่าหลังที่ท่านแม่ได้เผยแผ่พยากรณ์แห่งองค์เทพีสถานการณ์ก็เปลี่ยนไป จักรพรรดิทุ่มสุดตัวเพื่อทำลายเจนอสให้ย่อยยับ เจนอสทำอะไรไม่ได้นอกจากยอมจำนนต่อชะตากรรมราษฎรเจนอสทั้งหลายต่างบาดเจ็บล้มตาย จูเรียพี่ชายของดีเรียเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ไหนๆก็ยอมมาอดีตทั้งที ถ้าย้อนไปเจ็ดปีที่แล้ว ถ้าทำแบบนั้นได้จริงๆ ก็จะสามารถช่วยชีวิตท่านจูเลียได้ด้วยแท้ๆ ตอนนี้ก็เจ็ดปีแล้วที่ได้เจอกับท่านจูเลีย ข้าท่านบาทหลวง ท่านบาทหลวงเหรอ หมายถึงข้าหรือเปล่านะ ขอถามทางหน่อยได้ไหมขอรับ ดูเหมือนว่าข้าจะหลงทาง ใครเนี่ย เป็นใครก็ไม่รู้ มองไม่ชัดเลย ผมสีสว่าง ดูไม่เหมือนคนในจักรพรรดิเลย ท่านข้าหลวง ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าขอรับ อ๋อใช่แล้ว สงสัยจะเข้าใจผิด เพราะข้าสวมเครื่องแบบข้าหลวง สิ่งที่ท่านแม่ทำอยู่บ่อยครั้ง เพื่อเป็นการปกปิดร่องรอยของการใช้ความรุนแรง ก็คือให้ข้าสวมเครื่องแบบข้าหลวง หลังจากการทำโทษเสร็จสิ้น ใจดีกับข้าเพราะเห็นว่านางเป็นข้าหลวงสินะ หน้าผากโนนี่นะ ต้องไปหาหมอเดี๋ยวนี้เลยขอรับ ไปไปไปหาหมอไม่ได้นะคะ หากไปหาหมอข้าน่าได้ตายเข้าจริงๆแน่ ไปหาหมอไม่ได้ค่ะ ขอรับ หมายความว่ายังไงเหรอขอรับ ท่านนักบุญหญิงบอกว่าไม่ได้ ก็คือไม่ได้ ท่านข้าหลวง ท่านข้าหลวง สบายจัง มีใครบางคนกำลังดูแลข้าอยู่ ใครกันนะ ก่อนจะหมดสติ ข้าพบใครบางคนที่ด้านนอกเทพาคาร การสนทนาล่าสุด แน่นอนว่า ไปหาหมอไม่ได้ค่ะ ได้ตายจริงๆแน่นอนค่ะ หมอเหรอ อย่าบอกนะว่าที่นี่คือ ไม่ได้พาไปหาหมอหรอก สบายใจเถอะขอรับ คนคนนี้คือคนเมื่อครู่เหรอ ข้าชื่อว่าจูเลียขอรับ ท่านจูเลีย ท่านจูเลียเลยเหรอ เป็นครั้งแรกเลยที่มีคนในจักรพรรดิเรียกข้าแบบนี้ ค่ะ สำหรับคนที่นี่น่าข้าไม่ต่างอะไรกับหมูกับหมาอยู่แล้ว เพราะข้ามาจากเจนอสนะขอรับ จริงสินะเห็นเขาบอกว่าองค์ชายใหญ่แห่งเจนอสมาที่นี่ในฐานะทูตนี่นาคือว่า ขออภัยที่หม่อมฉันไม่ทราบถึงฐานะขององค์ชายเพคะหม่อมฉันยังไม่ค่อยรู้ความเท่าไหร่ องค์ชายอะไรกันเล่าไม่ต้องมากความหรอกพักผ่อนเถอะ ท่านข้าหลวงหมดสติไปตั้งสองวันเลยนะขอรับ ขอพระทัยที่ช่วยเหลือนะเพคะ คนป่วยนี่เข้าใจพูดดีนะ ชื่อเหมือนใครบางคนเลยเชียว ในตาสีฟ้าสดใสฉายแววความคิดถึงเจียยูหลังจากที่เอ่ยคำนั้นออกมา แต่ข้าไม่ได้ถามคนผู้นั้นคือใครเพราะคำถามที่ตามมาทำเอาอกขวัญสั่นแควกเสมือนวิญญาณหลุดออกจากร่างว่าแต่ข้าสงสัยอยู่เรื่องหนึ่ง คนที่ทำให้ท่านข้าหลวงเป็นแบบนี้ คือท่านนักบุญหญิงใช่หรือเปล่า รู้เข้าแล้วทำยังไงดี หากท่านแม่รู้ว่ามีผู้อื่นเริ่มระแคะระคายเข้าแล้วจะต้องโมโหแน่ ฝีมือของนักบุญหญิงสินะ ยิ่งไปกว่านั้นทำไมคนคนนี้ถึงโมโหขึ้นมาล่ะไม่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 ใช่เพคะ ไม่ได้เป็นแบบนั้น ท่านอ้อนวอนอยู่สองวันเต็มๆ เอาแต่ร้องไห้ซุ้มเสียงร้องขอให้ช่วยชีวิตก็เลยเปล่งออกมาไม่ได้เลย มีอย่างที่ไหนมาทุบตีเด็กตัวเล็กๆแค่นี้โมโหท่านแม่อย่างนั้นเหรอ แล้วถ้าเขาไปหาท่านแม่แล้วพูดเรื่องนี้ขึ้นมาจะทำยังไง เอ่อถ้าตกใจก็ขอโทษทีข้าไม่ได้หมายถึงท่านข้าหลวงหรอกนะ หากถูกจับได้ว่าคนที่รู้เรื่องไม่ใช่ชาวจักรพรรดิแต่เป็นแขกบ้านแขกเมืองหรอก็ ท่านข้าหลวงร้องไห้เหรอ ไม่แน่ท่านแม่อาจจะสั่งหารข้าจริงๆก็ได้ ไว้ชีวิตข้าด้วยนะเพคะ ไว้ชีวิตงั้นเหรอ พูดกับข้าอย่างนั้นเหรอ นั่นคือการเจอกันครั้งแรกของเราสองคน ข้าขอโทษนะ ที่โมโหออกไป ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ ที่รู้สึกสบายใจในตอนที่ได้อยู่กับจูเลีย การที่มีใครสักคนคอยเป็นเดือดเป็นร้อนแทน ช่วยทำแผลให้เราคอยเป็นห่วงเรา สำหรับตัวข้าผู้ซึ่งทรมานจากความรุนแรงของท่านแม่ตลอดมา นั่นคือสัมผัสที่อ่อนโยนที่เคยได้รับเป็นครั้งแรก